แล้วก็จะตัดลงมา อยู่ข้างบนเลยนะครับ เดี๋ยวก็อย่าขึ้นไป ไหว เบาๆครับเบาๆเบาๆ เบาๆ อ่าครับตอนนี้เราก็ได้เก็บลงมาครับนี่ครับ ได้ประมาณนี้แล้วครับ แต่ครับวันนี้มาพบกับผมเด็กดอยทำมาหากินครับวันนี้เราก็จะมาเก็บลิ้นจี่กินนะครับ แล้วก็จะเก็บต้นนี้นะครับ อยู่ข้างบนสุดครับ ตรงยอดเลยครับ ไม่รู้ว่าจะอร่อยหรือเปล่านะครับทุกคน ไปดูตอนเราขึ้นไปนะครับ มาครับตามมาครับ นี่ครับเราก็จะขึ้นไปนะครับ เดี๋ยวเราก็จะตัดลงมาครับทุกคน อยู่ข้างบนเลยนะครับ ดูนะ เดี๋ยวเราก็จะขึ้นไปนะครับ บางส่วนเขาก็กินหมดเลย เอาละครับตอนนี้เราก็จะทำการตัดลงมาแล้วครับทุกคน นี่ครับ กลัวครับกลัว มดแดงครับดูครับ เต็มตรงนี้เลยครับ ดูครับเต็มเลยดูครับ กลัวโดนกัดครับ เดี๋ยวเราก็จะรีบตัดลงมาเลยนะครับ เดี๋ยวโดนมดแดงกัดนะ นี่ครับ เดี๋ยวขึ้นมา แล้วก็จะตัดอย่างนี้นะครับนี่ครับ อยู่ข้างบนนะครับ เดี๋ยวก็จะตัดกันแล้วครับทุกคนนี่ครับ มาอยู่ตรงนี้ครับ ข้างบนนี้ครับดูครับ อย่างนี้ครับ รังมดก็มีนะตรงนี้เลยครับอย่างนี้นะครับข้างบนนะ เรายังไม่ได้ลองรสชาติมันเลยนะครับว่าจะอร่อยไหม เดี๋ยวตัดครับ ตัดนะครับ ค่อยๆตัดมานะครับ นี่ครับ ลายครับทุกคน นี่ครับ เบาครับเบาๆเบาๆเบาๆไว้ลึก โอ้ยโอ้ นี่ครับทุกคน แล้วก็จะตัดทิ้งไว้อย่างนี้ครับ เดี๋ยวมันจะตกเดี๋ยวมันก็ ลูกมันจะร่วงหมดนะครับ นี่ครับอย่างนี้เลยครับ อร่อยครับมดแดงครับมดแดง โอ้ย มดแดงเยอะครับทุกคน ยุงกัดครับทุกคน ยุงกัดครับ เราต้องรีบตัดนะครับ มันจะกัด มาครับ เดี๋ยวเราก็จะทำการลงไปนะครับทุกคน อยู่ไม่ไหวแล้ว จะลงไปนะ มาครับ โอ้ยยุงกัด โอ้ย เอาครับทุกคนตอนนี้เราก็ จะชิมให้ดูนะครับนี่ครับ ลิ้นจี่ของเราครับ นี่ครับ เราแกะกินให้ดูนะ ลูกเล็กแต่ เนื้อเยอะนะครับต้นนี้ดูนะครับ เดี๋ยวก็จะกินให้ดูนะครับดู ดูครับเนื้อเยอะครับ เนื้อเมล็ด <laughs> เดียวนะครับ เดี๋ยวเราก็จะเก็บไปกินข้างล่างนะครับทุกคน เอาเลย นะครับ จะจะกลับไปกินข้างล่างครับ เก็บก่อนนะเยอะนะครับ ข้างบนก็มีครับเนี่ยตรงนี้ เรายังไม่ได้ตัดเลยครับ เดี๋ยวเราก็จะไปชิมข้างล่างนะครับข้างบนอันตรายครับทุกคน ถือก่อนครับถือก่อนถือก่อน อร่อยครับหวานครับ เยอะเลยครับ เมื่อกี้เรารีบลงมาครับ มดแดงเยอะ ให้ ให้ตากล้องถือไว้ก่อนครับ อุ้ย มดแดงครับทุกคน รังมดแดง อ่าครับตอนนี้เราก็ได้เก็บลงมาแล้วนี่ครับ ได้ประมาณนี้นะครับ นี่ครับ เดี๋ยวเราก็จะพาไปกินครับตามมาครับ ประมาณนี้ครับ เอาทุกคนตอนนี้เราก็จะกินเลยนะครับจะเริ่มกินครับนี่ครับ เราก็จะกินให้ดูนะครับ ดูครับ อืม อร่อยครับ รสชาตินี่ใช้ได้แล้วครับ หวานนะครับ ไม่ใส่ปุ๋ยนะครับทุกคน อันนี้เราปลูกไว้ตรงนี้นะครับดูครับ <laughs> ไม่ใส่ปุ๋ยนะครับ หลายปีแล้วครับต้นนี้อ่ะ ดูครับ เดี๋ยวเราก็จะให้ตากล้องชิมกันแล้วครับแต่ก็แบบเดี๋ยวถือกล้องให้ <laughs> มาครับครับ อย่างนี้สิครับ แต่ก็ไม่กินนะเดี๋ยวเราจะกินครับ กินคนเดียวก็ได้ อืม อุ้ย อร่อยครับ เราก็จะไม่กินแล้ว อิ่มนะครับ กินคนเดียวอิ่มนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆด้วยครับ สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับ